เริ่มเลยจ้า ห้าสี่สามไปค่ะอ่ะ
ไบร์ทวินจ๋า
ครับผม
อยากรู้ใครว่า
เออแม่สิ้นสุดการรอคอยเนาะกับภาพยนตร์เรื่องนี้แฟนๆรอคอยกันอยู่อ่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
ครับก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าจริงๆ ก็รอดูเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าพวกเราเองทุกคนก็ยังไม่ได้ดูครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ทุกคนจะมีโอกาสได้ดูแล้วครับ
ครับ
ก็รอดูครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ดีใจแทนแฟนๆมากๆเลยครับคิดว่าแฟนๆทุกคนน่าจะรอแล้วก็ติดตามเพราะเขากัน The Movie มากๆเลยวันนี้ก็จะได้ชมในภาพยนตร์เอ้ยชมในโรงภาพยนตร์มาพร้อมกันแล้วครับ
ครับ
ทั้งคู่คือยังไม่เคยมีโอกาสได้ดูกันเลยเนาะยังไม่เห็นเลย
ใช่
ใช่ยังไม่ได้ดูแบบ
มีแต่เห็นแวบๆ ยังไม่ได้ดูแบบเต็มเรื่องครับ
ครับผม
ครับ
เรื่องราวมันแตกต่างจากแตกต่างจากในซีรีส์ที่เราดูก่อนหน้านี้ขนาดไหน
อืมแตกต่างยังไงผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่แตกต่างแต่มันคือ
ครับ
เป็นเรื่องราวที่เพิ่มเข้ามาจากซีรีส์เดิม แล้วก็มีส่วนพิเศษที่เราเติมเข้ามาในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสแบบฉายประเทศแรกอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ กระแสตอบรับดีมาก
ครับ
เออแฟนๆก็ล้นจนติดนู่นนี่นั่นแล้วก็สื่อต่างประเทศเขาก็ลงกันเยอะ ความรู้สึกของนักแสดงและการเป็นยังไงกันบ้างคะพวกเรา
อืม
ช็อกเลยทีนี้
คนอื่นเป็นยังไงครับ
เอาวินวิน
อ่าครับครับก็ก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะจริงๆเราก็แอบเห็นรูปภาพที่เป็นแบบว่า
อืม
แฟนๆชาวญี่ปุ่นคือต่อแถวยาวมากถึงหน้าโรงหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจก็ตื่นเต้นแทนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาถึงตาของพวกเราชาวไทยแล้วครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
แอบสปง spoil อะไรกันบ้างไหมคะ เพราะว่าออกอากาศที่นู่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆไม่เห็นเลยนะจริงๆแฟนๆญี่ปุ่นน่ารักมากเลยครับคือไม่มีไม่มีหลุดมาเลย
อืมจริง
เราไม่เห็นที่หลุดออกมาเลยครับผม
ครับ
ครับ
อ่ะอย่างน้องๆอ่ะแล้วหลังนิดนึงก็ได้ค่ะ ของพวกเราในภาคนี้คือจะมีการเสริมทัพอะไรยังไงกันบ้างคะในส่วนของนักแสดงสีสันต่างๆอ่ะทับแท็บที่ทับแท็บมาที่ทับแท็บพี่ไมค์
อ่ามา เป็นเซตเซตเซต
อ่ะพี่ต้องพี่ไมค์
ครับผม
แก๊งเพื่อน
จ้ะยังไงบ้าง
อ่าแก๊งเพื่อน
มีแบบว่า
อ่ะ
เติมอะไรไงบ้าง
การตีนิดนึงค่ะ นอกจากจะมีความแบบว่าเออเตยหอมของคู่ไปวินแล้วคู่ของเรา ยังไงบ้างคะของของแก๊งพวกเราเนี่ยมันจะมีสีสันอะไรในเรื่อง
อ่าก็
ชั่น movie มาก
ครับถ้าในของแมนกับไทย
ครับ
ก็จะเห็นบทสรุปของชีวิตอ่าคู่เนาะเรียกว่าชีวิตคู่เลยไหมเรียกว่าบทสรุปบทสรุปใช่ก็เหมือนเป็น
บทสรุป อ่า
เป็นตอนจบใช่ฮะก็จะเห็นว่าเราสองคนนะกลับมาเจอกันยังไง แล้วก็
อืม
จากระยะทางที่เราห่างกันกลับมายังรักกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับประมาณนั้นมาเติมเต็มให้มันแบบว่าครบครบถ้วนอะไรเงี้ยจากที่ในฉบับของซีรีส์เนี่ยมันอาจจะยังแบบไม่สมบูรณ์เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่สมบูรณ์แบบนิดนึงแบบว่าให้มันแบบ
อืม อาจจะขาด
fulfill กันแบบว่าลงล็อกมากขึ้นครับ
อ่ะคู่รักบ้างกรีนกับ
ค่ะ
อ่า
เรื่องนี้จะ return นะ
ตัวทำลายความรักของก็ด้านหลังไง
ครับผมก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมครับ
เผ็ดร้อน
ครับผม
เผ็ดร้อนแต่ว่าเผ็ดร้อนในแบบที่
ครับผม
กลมกล่อมมากขึ้นเป็นแบบนัวๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออด้วยความที่ว่าแบบว่าเราอาจจะโตขึ้นบทบาทของตัวละครมันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
ใช่
feel แบบแกงองแกงอ่อมอะไรอย่างงี้ไป
แล้วก็ยังสร้างปัญหาให้เหมือนเดิม ยังสร้างปัญหาให้เหมือนเดิม
เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนเดิม สร้างปัญหาให้คู่หลังเหมือนเดิมครับผม
แต่คู่เราก็คือยังรักหวานอยู่
ครับผมก็รักหวานอยู่ครับ
แล้วเรายังมาอยู่
ครับ
ทำไมไม่ค่อยมั่นใจเลย
ได้กัน ไม่ก็จะบอกว่าเออเป็นคู่ที่สามารถได้กันทุกที่
อ่า
ครับผมหมายถึงว่าเจอทะเลาะกันได้ทะเลาะกันได้ทะเลาะกันได้ทุกที่
อ่า
ครับผม ประมาณนั้น
ใช่
ของน้องน้องเดรกบ้างค่ะ
อ่ะเดรกค่ะ
ยังไงคะสุดท้ายความรักของคู่เรา
สุดท้ายความรักก็จะเป็น สวัสดีแฟรงค์สวัสดีครับก็สุดท้ายก็จะเป็นเหมือนที่ท็อปแท็บก็จะเป็นแบบเหมือนบทสรุปว่าแบบเออคู่ตกลงเป็นยังไง ระหว่างตัวสารวัตรกับพี่มินจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับเหงาเหงาเหมือนกันอยู่นะ
นี่คือตลกธรรมชาติ
เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปกัน
ใช่ครับ
แก๊งสาวๆล่ะคะ
สาวๆค่ะ
สาวๆเลยจ้า
เราไง
อ่าไม่ต้องยืน
อุ้ยบางมิดเลย
แล้วมายืนข้าง
แก๊งสาวๆยังไงคะพอมันพอมันเป็น movie แล้ว
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเหมือนกับก็เป็นเรื่องที่สรุปเรื่องราวชีวิตคู่ของทุกคนนะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วก็ได้เห็นตัวเองแล้วก็เพื่อนๆในจอใหญ่
อ๋ออย่างตัวของเลิฟเองมีมีคู่ในเรื่องไหมคะ
ที่
พี่การพี่การ
การ
ฝั่งนู้นน่ะ
ใกล้ๆคู่เราสิคะ
หาเรื่องหาเราเราอ่ะครับผม
ยังไงมันภาคนี้มันสำเร็จไหมเรื่องความรัก
สำเร็จเรื่องอะไรฮะอ๋อผมสำเร็จอยู่แล้วฮะเออผมเจ้าเสน่ห์ขนาดนี้มันต้องสำเร็จบ้าง
เขาถอยตัวออกมา
ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าแต่ตัวออกสื่อ
แพรวพราวเนาะ
อะไรนะครับ
แพรวพราว
แพรวพราวครับก็เป็นเรียกว่าอาจจะคาดไม่ถึงแล้วกัน
เออ
ตัวผมเองตอนเล่นยังคาดไม่ถึงเลยครับใช่ใช่
อย่างเรายังกล้าโดนตัวน้องหรือยังคะตอนเนี้ย
ผมผมไม่โดนไม่โดนดีกว่าครับ
อ๋อเป็นสุภาพบุรุษ
ฮะเปล่าเดี๋ยวมันขนลุกนะเฮ้ย
โอเค
เหลือ
อ่ะเหลือใครก็ตาม
ใครใครอีกคู่ไหนอีก
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
อ่าอ่า
เต้นด้วยเต้นด้วย
ตัวแทนทีมเพื่อน
ยิ้มอะ
ครับก็ก็ยังโบ๊ะบ๊ะเหมือนเดิมครับก็
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็เหมือนภาคนี้ก็ยินดีกับเพื่อน
ใช่ยินดีกับทุกคนเพราะว่าเราจะได้เห็นทุกคนเติบโต
ครับผม
ใช่
ครับใช่
รับบทแบบรับบทนางสอนเพื่อนอยู่ไหมคะ ให้ข้อคิดให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราเรา เรายินดีให้เพื่อนครับเพื่อนนี่แล้วไงเพื่อน
ใช่
complete แล้วไงเพื่อนใช่ครับ
ใช่ เราก็ดีใจกับเพื่อนด้วยใช่ครับ
ใช่ครับ เราสองคนก็ยังกัดกันเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับผม
อ่า
ยังคงความโบบะไว้
อ่าใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับ
อ่ะเชิญไปขึ้นมาอีกรอบหนึง
วนให้ครบเออวนออกมาอ่ะอย่างตอนพอจากเวอร์ชั่นของที่มันไปฉายที่ประเทศญี่ปุ่นมันกระแสดีอย่างในไทยเองแฟนๆเขาก็พากันติดแฮชแท็กอะไรเงี้ยคิดถึงคั่นกูกันอะไรเงี้ยค่ะได้เห็นกันบ้างไหมคะลูก
เห็นครับเห็นครับ
เอ่อเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ก็ก็จริง
อืม
ๆ ก็ทำให้พวกเราทุกคนก็คิดถึงมืดด้วยเหมือนกันครับผมเพราะว่าจริง ๆ ก็นานเหมือนกันนะครับเป็นเป็นปีแล้วเหมือนกันก็วันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่มีโอกาสได้กลับมา เรียกว่ารวมตัวแฟนๆด้วยรวมตัวพวกเราทุกคนด้วยครับ ก็ดีใจมากๆครับ
ครับคิดถึงบรรยากาศวันศุกร์สมัยก่อนนะ
อืมใช่ครับ
ที่แบบเรามานั่งรอดูซีรีส์พร้อมๆกันตอนนี้ก็เหมือนอ่ะได้มาดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ก็คิดว่าน่าจะเติมเต็มแฟนๆได้มากขึ้นครับ
ครับ
จริงๆกังวลกังวลแบบเรื่องแบบรายลงรายได้ไหมเพราะพอมันเข้าช่วงโควิดเนาะมันก็จะแบบว่าเออคนก็อาจจะกลัวกันออกมาดู
โอ้ทางเราไม่กังวลเลยครับ เพราะว่า
อาจจะไม่กังวล
ไม่อยากให้แฟนๆมีความสุขมากกว่าไม่ได้คาดหวังเรื่องรายได้มากขนาดนั้นแต่ว่าใช่อยากแต่อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูมีความสุขไปพร้อมๆกันครับ
ใช่ ครับ
อย่างแฟนๆอย่างเงี้ยแหละผมก็ยังเสียดายว่าแบบเออแบบคู่เราเนี่ยก็คือเจอโควิดกันมายาวเลยอย่างเงี้ยหนังนักแสดงในเรื่องก็เจอโควิดกันมายาวยังแบบมีโอกาสยากที่จะได้เจอแบบตัวจริงกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันใกล้หรือยังคะลูกทั้งในไทยและต่างประเทศแบบจะได้ไปเจอแฟนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
โอ้นั่นน่ะสิครับผมก็ยัง
ครับ โอ้ต้องถามใครดี
ถามใครดีล่ะ
ครับแต่จริงๆจริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนๆทุกประเทศเลยแล้วก็จริงๆแฟนๆชาวไทยก็เราก็ยังมีโอกาสได้เจอน้อยเนาะ
ครับ ครับ ใช่
ครับผมก็คิดถึงทุกคนครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอให้เร็วที่สุดเลยครับ
ครับ
เริ่ม plan งานกันบ้างหรือยังครับเพราะว่าบางทีมันต้องมี plan งานว่าเออช่วงนี้น่าจะเริ่มเดินทางได้แล้วเปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆทางทางค่ายเราก็มี plan บ้างครับ แต่ว่าต้องรอดูสถานการณ์อีกทีดีครับว่า
ครับ ยัง
ตอนนั้นเป็นยังไงอะไรครับ
ใช่ ยังยังไม่ confirm ครับผมยังอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามี
ครับ
plan กันอยู่ครับ
ครับ
ถ้าไปถ้าไปประเทศแรกคิดว่าประเทศไหนที่จะจะไปทั้งไปก่อนเพื่อนเลย
อืม
โอ้จริงๆจริง ๆ เราก็อยากไปทุกประเทศเลยนะครับที่ที่สามารถไปได้ครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับทางค่ายว่าเขาดีลกันยังไง
อืม
ดีลไหนสามารถไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ถ้าเราไปทั่วทุกประเทศคือประเทศละครึ่งวันเองนะลูก
ครับ
อาจจะเป็นทุกประเทศที่ที่มีแฟนๆพวกเราคู่กัน
ครับ
เยอะ
ใช่ใช่ครับ
ในก่อนหน้านี้ก็คือได้จัด fan meeting แบบออนไลน์ใช่ไหมคะกับของที่ญี่ปุ่น
ครับ
ครับใช่ครับ
เป็นไงคะเพราะว่าได้จัดออนไลน์มันมันคุ้นชินหรือยังกับการแบบจัดรูปแบบนี้ไปก่อนอะไรเงี้ย
ล่าสุด
ก็ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รู้สึกอย่างน้อยเราก็รู้สึกดีใจที่ทำให้เราหายคิดถึงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้จะไม่ได้เจอตัวเป็นๆแต่ว่าเราก็เหมือนได้เจอผ่านผ่านจอกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ ใช่ครับแล้วก็แฟนชาวญี่ปุ่นก็น่ารักมากๆเลยเราก็อย่างที่บอกถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนชาวญี่ปุ่นเร็วๆครับ
ครับ ครับ
นอกจากหนังแล้วหลังจากนี้แบบแก๊งๆพวกเรานี้มันจะมีโอกาสแบบสานต่อเป็นภาคสามหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
โอ้โหก็เพราะเรายัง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 ไม่เลิกคู่กันอีกโอ้โห
ครับผมยังอยู่ครับก็ติดตามดูแล้วกันครับ
ปีนี้ยังมีอีกไหมผลงานเพราะเรายังเรายังคู่กันเสมอ
ครับ
ยังมี
ตอนนี้ก็เป็นทำงานคู่กันก่อนแล้วกัน
ครับ
มีหมอดูเอาดวงเราสองคนไปถูกกันแล้วเขาเขาทายว่าเราสองคนจะมีดวงที่จะต้องอย่างเราต้องมีผลงานอีกเรื่องหนึ่งในปีนี้
อ๋อเออผมว่าน่าจะเดากันไปเองนะครับ
แนวโน้มมันมีโอกาสเป็นไปได้ขนาดไหนเยอะมีบ้างไหม
เอ่อถ้าในถ้าใน
ถ้าในปีนี้
ถ้าใน plan ตอนนี้จริง ๆ มันมันเอ่อก็มี plan ที่มันชัดเจนแล้วครับผม
ครับ
ครับ
แต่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 ไม่ก่อน เอฟ โฟร์ เนาะคือ เอฟ โฟร์
ครับผม เอฟ โฟร์ เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ดูกันแล้วแน่นอน
ใช่ครับ
ผลงานก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วเดี๋ยวได้เจอกันเร็วๆนี้
ใช่ครับผม
ฝากด้วยครับ
มีอะไรอยากเออบอกแฟนๆไหมคนที่อาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
อืม
อยากบอกอะไรเขาไหมคะ
ครับก็ฝากนี่แหละครับฝากหนังนี่แหละครับผม Together the Movie นะครับก็พรุ่งนี้ครับเข้าโรงอย่างเป็นทางการแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะครับก็อยากให้แฟนๆทุกคนมาชมกันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยดู
ครับ ครับ ใช่
ไม่ต้องกลัวว่าจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าในเรื่องเนี้คือ คุณจะเห็นสารวัตรไทยตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงว่าเขาลงเอยกันแบบไหนแล้วก็ทุกๆคู่ด้วยนะครับก็อยากให้เข้ามาดูกันเยอะๆครับ
ใช่ครับ
พี่วินฝากถึงแบบการแบบสนับสนุนหนังไทยแล้วก็ให้ถูกต้องลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ด้วยนิดนึงค่ะลูก
ครับก็ฝากด้วยนะครับว่าเอ่อสนสนับสนุนหนังไทยด้วยนะครับผมก็จริงๆก็อยากฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับของแล้วก็เอ่ออะไรวะ
ครับ โอเค
ฝาก
ครับก็สนับสนุนหนังไทยกันด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันในโรงเยอะๆนะครับดูกันแบบถูกลิขสิทธิ์อย่าไปแอบดูใน Facebook อย่าไปแอบดูในตามลิงก์ต่างๆนะครับดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยจอใหญ่กว่าเสียงคมชัดกว่า
โทษครับ โทษ ครับผม อืม ครับ ใช่แล้วก็ได้ ได้เพื่อนๆด้วย
ถูกต้อง
จริงๆ
ครับผม
พี่วินลอง
อีกสักรอบ
อีกสักรอบหนึ่งครับครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับให้ดูถูกลิขสิทธิ์ไทยนะครับผมว่าดูในโรงนี่คือคุณได้ดูจอใหญ่ๆด้วยนะครับและยังได้เพื่อนๆที่เป็นคอเดียวกันได้ดูได้รับชมได้อรรถรสที่แตกต่างจากคุณดูคนเดียว
ครับ ครับ ระบบเสียงระบบเสียง
ระบบเสียงดีมากครับ
ครับ
ระบบเสียงเป็นระบบอะไรคะ
ตู้มไม่ใช่หนังแอคชั่นครับผมตัวนี้
ระบบเสียงเป็นระบบอะไรคะ
Dolby Cinema ครับใช่ป่ะครับ
อ่ะฉายฉายลูก
ครับผมพรุ่งนี้แล้วนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ
ครับผม
ครับโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นิดเดียวเนาะ